อ่าหญิงเล็กค่ะหญิงเล็ก
สวัสดีค่ะ
สาวกรีดยาง มานี่เลยอ่าไม่ต้องเขิน
เอ่อยายนอม เจ โอ วัน Official ค่ะ เป็นเป็นชาวสวนยางนะคะ มีอาชีพก็มีอาชีพเสริมเป็นเย็บผ้าค่ะ แต่มีความรักความศรัทธาในบอสในสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ครับ
อ่าฮะ ค่ะก็เลยอยากเข้ามาค่ะก้าวเข้ามาโดยไม่มีใครรู้จักในนี้เลย รู้จักแต่บอสแล้วก็ทีมงานค่ะ
ตอนนี้รู้จักใครกี่คน
ตอนนี้รู้จักเยอะ มีพ่อครูน้อยที่เป็น ไอดอลเลยค่ะ แล้วเป็นผู้ดูแลค่ะ
สุดยอดครับมีท่านประธานพรบ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพ่อครูน้อยที่ดูแลตลอดสามวันแล้วก็สามสาวมานี้ค่ะ
ครับ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ นะครับ อีกสองสามคน
สวัสดีค่ะ
โอ้สุดยอด
ปิ่นค่ะปิ่น
ค่ะ
เจ โอ วัน Official ค่ะ วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาพบกับ เจ โอ ทู นะคะ ขอให้ทุกคนรับความรู้ไปอย่างเต็มที่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ยายเพน เจ โอ วัน Official ค่ะ ตัดสินใจมาเรียนเพราะว่าศรัทธาบอสโจเหมือนกันค่ะ แล้วก็วันแรกที่มาเรียนนะคะ ประทับใจทีมงานของบอสโจค่ะ เขาดูแลดีมากเขามีความอดทนกับผู้สูงอายุที่แบบไม่เคยเรียนโซเชียลเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอให้โชคดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดามี่ เจ โอ วัน Official นะคะ เปิดช่องวันที่ ห้า ตอนนี้
จากศูนย์คนติดตาม
อาจจะศูนย์ติดตามแล้วก็
ปัจจุบันคนติดตามเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ แปดพัน ค่ะ แล้วก็
เย้ สุดยอด
ก็ชั่วโมงชั่วโมงก็ เจ็ดพัน แล้วค่ะ
โอ้โห
ก็ต้องขอบคุณต้องเรียกได้ว่าขอบคุณบอสโจแล้วก็แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ
สุดยอดเลยเห็นไหม ใช่
ที่ที่เอ็นดูแล้วก็ที่เมตตานะคะ ติดตามดามี่นะคะ
ค่ะ
ครับผู้น้อย เจ โอ วัน Official นะครับ เปิดช่องวันแรกวันที่สามวันที่อบรมนะครับ วันที่สาม แล้ววันที่สิบสองผ่านกฎเกณฑ์ YouTube ผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน ชั่วโมงสะสมเกิน สี่พัน แล้วสร้างรายได้ภายในเวลาทั้งหมด สิบแปด วัน
เย
เงินเข้าวันที่ ยี่สิบ ครับ
้
เป็นเหรียญแรกที่เข้านะครับ
ได้ตังค์แล้วเด้
วันที่ ยี่สิบ
ใช่ใช่ใช่
ของการทำงานนะครับ สั้นๆครับ
ผมมือให้ท่านประธานหน่อยครับ แล้วรุ่นที่สองนี้นะครับ หลังจากจบจากการเรียนการสอน เราก็จะ
สุดท้ายน่ารักน่ารัก
ให้ ทุกท่านโหวตเลือกประธานมาหนึ่งท่านนะครับผู้ใดสมควรเป็นประธานคอยว่ากันครับ
ไปครับบอสเพื่อน ขอเป็นคนสุดท้ายเนาะท่านสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเรียนนะครับอ่ะมาคนนี้คือ
จ้ะ เอามา ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำเลยครับ
สวัสดีครับ สอนหนุ่มทะเบียน